ขณะเดียวกันในส่วนเรื่องการเยียวยาแรงงานนะคะ ก็กระทรวงแรงงานก็ยืนยันชัดเจนว่าพี่น้องแรงงานทุกคนจะได้รับเงินเยียวยาทันที 15,000 บาท โดยหลังจากเดินทางกลับมาเนี่ยนะคะ กระทรวงแรงงานก็จะช่วยจัดหางานสำรองในประเทศไทย หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านให้ทำเพื่อที่จะให้มีอาชีพกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนแรงงานที่ต้องเดินทางกลับต้องการที่จะเดินทางกลับไปประเทศอิสราเอลเมื่อสถานการณ์สงบลง ทางกระทรวงแรงงานเองก็พร้อมที่จะประสานงานให้กับทุกท่านทันทีนะคะโดยเรื่องนี้ค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่าหลังจากแรงงานไทยเดินทางกลับมาถึงกระทรวงแรงงานได้จัดเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์พร้อมประสานญาติอำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับภูมิลำเนาส่วนแรงงานไทยบางส่วนที่แจ้งความจำนงขออยู่ทำงานที่อิสราเอลต่อกรณีนี้หากเกิดภาวะวิกฤตก็คงต้องพากลับมาทั้งหมดส่วนการจะกลับไปทำงานใหม่อีกครั้งก็ขอให้สบายใจได้ค่ะกระทรวงแรงงานนั้นจะทำหน้าที่ประสานงานเมื่อเหตุการณ์สงบเพื่อพาคนไทยที่ประสงค์กลับไปทำงานได้อีกส่วนแรงงานที่ไม่ประสงค์กลับไปทำงานในอิสราเอลอีกนะคะแต่ว่ายังอยากทำงานอยู่ก็ไปทำงานยังประเทศอื่นๆแจ้งความประสงค์กันได้ที่กรมการจัดหางานหรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดในภูมิลำเนาของท่านเองค่ะ
โดยสารนะคะเป็นรถบัสนะคะเท่าที่เห็นนะคะ
ไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะ
จอดอยู่ด้านหน้าสนามบินอุตภเปา
เพราะฉะนั้นให้สบายใจได้ว่ากระทรวงแรงงานเราจะทำหน้าที่ประสานเมื่อเหตุการณ์สงบ เราก็จะนำท่านพวกท่านกลับไปหากว่าพวกท่านมีความประสงค์ที่จะกลับไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือไม่ฉะนั้นก็ขอให้แจ้งความจำนงมาแล้วเราจะจัดหางานในประเทศอื่น ที่มีรายได้ที่ใกล้เคียงแต่ถ้าหากว่าในระยะเวลาที่ใกล้เคียงนี้ที่พวกเรายังไม่ได้เดินทาง หาก ผู้ใดหรือผู้ใดเนี่ย มีความประสงค์ที่จะทำงานในประเทศไทยก็ขอให้แจ้งมาที่กรมการจัดหางานทางเราก็จะพยายามหางานที่พวกท่านมีความถนัด เพื่อจะบรรจุพวกท่านเข้าสู่ที่ทำงานให้ได้ก่อนนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดวันนี้ที่พวกท่านเดินทางกลับมาค่าโดยสารเครื่องบินเนี่ยขอให้เก็บ boarding pass ไว้นะครับเพื่อจะมาเบิกจาก กระทรวงการต่างประเทศซึ่งทางรัฐบาลรับผิดชอบที่จะดูแลพวกเราในการเดินทางกลับมาสู่ประเทศไทย
ส่วนทางด้านนายไพโรจน์ โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานก็บอกว่าแรงงานไทยที่เป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศและอยู่ในความคุ้มครองเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยทางกระทรวงแรงงานนั้นมีการดูแลจ่ายเงินสงเคราะห์ทันทีรายละ 15,000 บาทซึ่งเป็นเงินสิทธิประโยชน์กรณีประสบปัญหาต้องเดินทางกลับประเทศไทยก่อนครบสัญญาจ้างจากเหตุสงคราม ส่วนกรณีทุพพลภาพจะได้รับการสงเคราะห์คนละ 30,000 บาทหรือกรณีเสียชีวิตในต่างประเทศจะได้รับเงินสงเคราะห์จำนวน 40,000 บาทและค่าใช้จ่ายในการจัดการศพในต่างประเทศเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 40,000 บาทค่ะ นอกจากนี้ยังจะได้รับสวัสดิการตามกฎหมายของประเทศอิสราเอลด้วยก็คือประกันการทำงานบวกกับนายจ้างจ่ายนะคะ ในกรณีบาดเจ็บพิการตามการรับรองของแพทย์ แบ่งเป็นบาดเจ็บ 10-19% ได้รับเงินก้อนเดียวประมาณ 1,440,000 บาท บาดเจ็บเกิน 20% ได้รับเงินเดือนทุกเดือนจนกว่าจะเสียชีวิต โดยประเมินจากความสูญเสีย กรณีเสียชีวิตภรรยาและบุตรจะได้รับเงินเดือนทุกเดือนจนกว่าภรรยาจะแต่งงานใหม่ และบุตรอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ ภรรยานั้นจะเป็นเงิน 34,560 บาทต่อเดือนนะคะ และบุตรเนี่ยก็จะเป็นเงิน 5,760 ถึง 11,520 บาทต่อเดือนค่ะ